มันเกินไปนะมันเกินไปนะอีกที่ขอโทษครับคนดะูครับขอโทษครับที่ภาพหลุดเมื่อกี้นะขอโทษครับภาพหลุดครับภา,ภาพหลุดขอโทษเอ้ยแล้ว โปรแกรมมีปัญหาโปรแกรมมีปัญหาภาพหลุดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับา yeah. มาดูต่อครับทุกคนครับมาดูต่อเลยโอ้โห <Or S 1> oh. like TEH KAP HAMDAN RABERT NA HAMDAN RABERT ใครเล่นระเบิดรู้ว่าคิวได้เยอะเล,เล่นระเบิดผมไม่ให้นะถิือว่าโมคานะครับมีใครคิวได้บ้างครับตอนนี้1คิวนะฮะ้สองคิวแตกแล้วโอ้โหคนลดลงมาเยอะมากเยอะมาก

เตรีมรอบสองครับพี่เก็บเฮ้ยนี่สามคิวไปแล้วฮะ3สามคิวไปแล้ว มันคิวแตกและวันนี้ผมก็เป็นพี่อ๋อ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจอรุมแล้วเจอรุมแล้วเจอรุมแล้วโอ้โหได้คิวแล้วครับหนึ่งคิว ลุสครับไม่เปิดกล้องหรอไม่เปิดครับไม่เปิดครับไม่เปิดฮะตอนนี้เหลือ13คนแล้วทุกคนตอนนี้13คนแล้ว โอ้โหสองคิวสองคิวไอ้ยนี่นี่นี่เจอคนที่คิวดีที่สุดแล้วเจอคนที่คิวดีที่สุดแล้วโอ้ยจะแตกก็แตกก็แตกโอ้ค้าคิว ิวฮะเล่นด้วยครับผมผมมาแล้วสวัสดีครับผมเซ่เด้งหัวแตกโอ้โหไปไหนมาหายกัมาแซ่เด้งหัวแตกหาคนที่คิวได้เยอะสุดนะครับเอาว่ะเอาว่ะอา,าละครับทุกคนครับคือต้องมาลุ้นกันนะว่าใครคิวด้เยอะสุดอะ มีสองคิวแล้วฮะปัญญาเกิดแก้วสวัสดีครับผมแอดมาหน่อยอ๋อผมแอดคนนี้โดนเน็นมาครบสิบบาทเนาะ พี่ไม่ได้เล่นในห้องน้ำเลยไม่เปิดชนะได้อะไรครับคนที่คิวได้เยอะสุดจะได้บัตรกรีน่านะฮะเป็นบัตรทูนะฮะห้สิบาทครับก็คือจะเติมเงินให้เลยนะครับห้ิบบาท ก่อซีฮะก่อซีโอนตาปังแล้วลืมโซนฟาปังตอกคนนี้มาเนี่ยไปดูนะครับเฮี่เจอแล้วเจอแล้วโดนสอยแน่ๆโดนสอยแน่ๆโดนสอยแน่ๆโดนสอยแน่แน่ตั้งให้บอ เล่นระเบิดอ่ะเล่นระเบิดอ่ะน้องก็เล่นระเบิดเออหกคิวเข้าไปแล้วฮะหกคิวเข้าไปแล้วหกคิวเข้าไปแล้วฮะคนนี้เชื่อป้าเชื่อป้าอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อมากกว่าพี่ก็นั่นแหละครับผมก็คือจะเติมเพชรให้นั่นแหละครับผมก็คือเติมเพชรให้นั่นแหละครับ ชนะได้อะไรเหรอครับจะต,ต้องอกี่คิวครับอ,อ๋อคนคิวคนที่คิวได้เยอะที่สุดเท่านั้นครับอา้าวแตกอีแล้วมั้งเนี่ยแตกแล้วมั้งครับแตกอีกแล้วมัง้งแตกอีแล้วมังวมงวม้งผมว่าตอนนี้ปลาไปแปดเอหกคิวแล้ว าไปหกคิวแล้วตอนนี้โอ้โหหกคิวโซ่จัดโซ่จัดพี่เก็บท่าห้องอยู่เหรอพี่ใช่ครับใช่วอนนี้หกคิวเอ้เจ็ดคิวแล้วทุกคนเจ็ดคิวแล้วเวอร์นะเวอร์นะสุกน้าทางทำทัวร์ตาเหลืออีกผมว่าเออใช่ สงสสยพี่คิดว่าจะทาตั้งแต่เช้าเลยมั้งตั้งแต่เที่ยงคืนลงไปหรือพี่ทำรอไปเรื่อยๆเลยก็ตอนเช้าก็ดูแค่แค่เราเมื่อวันศุกร์เมื่อวานเริ่มทําตอนสองทุ่มอ่ะสองทุ่มมีอยู่สองร้อยกว่าเลยทันก็ผีหลอกเออนั่นแหละอ้ยอันนี้สี่คิวสี่คิวคนนี้สี่คิวครับคนนี้สี่คิวห้าคิวเขาไปแล้วคนนี้โอ้โห เอาว่าสองคนนี้แข่งกันแล้วฮะสองคนนี้ว่าใครจะที่คิวเยอะสุดนะครับคนนี้ห้าคิวแล้วคนนี้ห้าคิวแล้วอุ้ยคนนี้แปดคิวแล้วโอ้โหจากเจ็ดคิวเมื่อกี้ได้แปดคิวแล้วปั๊บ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 โอ้โหไอคนที่ได้อันนี้โอ้โหจบแล้วฮะคนนี้ อันนี้สองคิวแล้วฮะเอาวะเดี่ยวสามคนครับทุกคนครับเดี่ยวสามคนครับทุกคนครับตอนนี้มามาดูกันนะอันนี้แปดคิวอันนี้ได้แน่ๆนะอันนี้สองคิวโอ้ Q, Q. โหแปดคิวตบห้าคิวอุ้ยอืมอุ้ยสุดยอดว่ะเก่ง เก่งมาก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 โอ้โห้มัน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 จังหวะนี้มันครับมันครับอ่าเย้โอ้ครับต้องแค่สีนอุ้่ไงยังไงที่สร้างอีบไหมครับอุ้ยโอ้โหโอ้โหจะแตกครับจะแตกครับจะแตกครับอืมแปดคิวกับสองคิวเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแตกโอ้ยหัวแตกครับโอ้โดนสอยเลยครับเมื่อกี้นี้โดนสอยคอหักเลยเมื่อกี้เนี่ยพับเรื่องเลยตอนนี้6คิวครับหคิวโอ้ยยมอมรับว่าเก่งมาก2คนนี้ วิ่งใส่อย่างเดียวเลย6กี้ยวโอ้โหโหยผมสร้างสิวิธีนะผมสร้างอีกผมสร้างอีกอ่าผมผมสร้างอีกไหมผมสร้างอีกไหมโอ้โหโอ้ย เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะอยูแป๊บนึงนะครับทุกคนครับโอ้โหอุ้มูเรียบร้อยฮะเจ็ดคิวครับโอ้โหสุดยอดสุดจัดจริงๆครับสุดจัดจริงๆ โอ้โหนี่8ดคิวฮะที่1ที่1ก็จะเป็น7จคิวโอ้โหสุดยอดมากครับพี่สร้างอีกเปล่าโอ้โหนี่พูกเล่นนะฮะโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเก่งมากครับเก่งมากครับ คนหนึงน่งเดี๋ยวชื่อชื่ออะไรนะมีน้องชื่ออะไรนะปบิ้บๆ,ๆๆิบเบิ้บ P ไม่ใช่ดูนะอันนี้ชื่ออ๋อนี่ๆๆๆๆนี่นี่อันนี้ที่หนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งสตาสตาเห็นไหมสตาไปไหนแล้วสตา มากเลยนี่ฮะมือสั่นอะไรนะมือสั่นมือสัน่นทั้งหมดเลยแต่ได้ที่สอง<ช><ม>ะเล่นไปสันปส่นไปอ๊ยเมื่อกี้หัวใจดำตึบตึบตึบเลยอ่ะอือหอแต่เล่นโอ้โหโคตรบแบบนี่เลยอย่างมันอ่ะ <c oughs> อ๋อน,นี่ไงสตาโอเคมาละสตามาแล้วทุกคนครับผมวิ่งไปที่ไหนก็เจอคนอ่ะผมพยายามวิ่งลอ,อ๋อเออว่ะ แบบนึงสุดไม่ใช่นึงผัวผับขอโทษที่สองเลยนะครับที่ผมอัตัวรเพราะว่าผมลกจําได้ไหซื้อบบนึงสดที่จัดหนึ่งนะครับผม สักครูนสักครูณโอ้ยเห็นไปแล้วลบไปหมดเลยลบลบไปหมดเลยนะจักเบืดจักเบืดจักเบืดแป๊บนึงนะคนดูนะเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้น้องก่อนที่ที่หนึ่งได้เท่าไหร่ครัพี่ที่หนึ่งห้าสิบครับ จะเตีมในดิพี่ไปไรเนะี่ยมันเป็นไงมันมันไอ้เนี่ยแป๊บนึงครับแปบ๊บนึงครับที่จะเตีมถึงกี่ทุมนะ่มเนี่ยเอ่อสตรีมเนี่ยเดี๋ยวก็ลงแล้วครับผมเพราะปก<อ>ติก็ลงสามทุ่มนครับโหแดงแดงด้วยซึ่งนะใช่คบทุกวันใช่ไหมใช่ครับทุกวันเลยโอเคเดี๋ยวผมมานั่งเล่นด้วยมันนั่งดูทุกวันเลย โอเคขอบคุณครับครับผมผมไปกัอนนะพี่โอเคครับวัสนี้ครับผมครับผมสวัสด,ดีครับ <Okay. S 1> <Okay. S 2> ขครับครับโอเคเข้ายังเข้ายัง ข้าบอกเข้าบอกใครคนสตาร์สตาร์เข้าไปคนที่ดวตากันยิงหัวผมเลยดิคนที่ได้ที่สองดาเมจเท่าไหร่ดาเมจเท่าไหร่สองคนเนี้ยผมดาเมจสองพันสองร้อยเก้าสิบหกอ่ะสองพันสองร้อยเก้าสิบหกอีกคนเนี่ยดาเมจเท่าไหร่ที่หนึ่งเอที่ที่ที่แปดคิวอ่ะสองสามสี่สี่ต่างกันนิดเดียวต่างเท่าไหร่ โอ้สุดยอดคาราคาราโอเคครับผมครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาลงสนุกด้วยกดติดตามพี่ยังเนี่ยกดแล้วครับอ๋อกดแล้วนะสองเก้าห้าเจ็ดเลาเป็นบบนี้ไม่รักตั้งแต So bad I pay on his best No one Most these niggas facts Where they wrapped me full of cap I'm the type to fuck they bitch Next they pull up and give them down. I've been seeing แอดเพื่อนหนะ่อยแอดเพื่อนหนะ่อยแป๊บนึงนะไอ้น้องไอ้เนี่ยน้องที่ได้ที่สองนะเนี่ยไอ้น้องที่ได้ที่หนึ่งอะ่ะครับแป๊บนึงนะปาป้าป้า,ปาเสียดายเองน่าจะได้ที่น่าจะคิวได้เยอะที่สุด <c oughs> สองคนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฟีโลบเพื่อนกัน,นเล่นยังเก่งเลยสองคนเนี่ย ปกติผมหาไฮไลท์พี่แต่อันนี้มาแข่งผมไอน้นี่เอาผมเลยอัดตัวอโอเคแอดไว้อ่ะแต่น้องคนที่ได้ที่หนึ่งไอที่ว่าคิวได้เจ็ดคิวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทักพี่หาบอกพี่บอกบอกพี่เอ้ยพี่ยังไม่เติมเฟซให้ผมเลยโอเคปะ อเ okay, คคับเติมพี่เราจะได้แค่ยี่สิบาทเพราะว่าคิวคิวเดได้น้อยคิวเดต่ำกว่าได้ที่สองต่างกันตัวเดียวเออต่างกันตัวเดียวเขีว <c oughs> okay, ปะเพราะว่าในในเงินในระบบพี่มันมีแค่สิบห้าบาทเองมันไม่พออ๋อคับผม่งนี้เข้ามาพี่อลืมอย่าลืม,อย,ลมอย่าลืมพี่นะคับผมครับโอเค โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขอลงสตรีมแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับเกมนี้นะเป็นเกมที่สนุกสนุกมากมากเดี๋ยวพี่จะต้องไปตัดตัดคลิปนะครับตัดคลิปไฮไลท์จากคนดูนะที่พวกเราเล่นกันอยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่จะตัดคลิปไปลงนะครับผมเอาละนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะไม่ใช่คลิปติโอ้โหขอจบสตรีมไปเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ไว้ด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็อยู่กับพี่ไปนานๆนะครับพี่ชื่อพี่เกรฟนะบางคนนี่เข้ามายังไม่รู้จักชื่อพี่เลยนะครับพี่ชื่อพี่เกรฟนะจริงๆนะพี่ทำเขาเรียกว่าทําข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปอยู่แล้วนะถ้าหากว่าใครที่ไปเปิดดูก็สามารถเข้าเปิดเข้าไปดูได้นะครับโอเคสําหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับแต่น้องเซตเอ็หัวแตกที่จะสร้างห้องนะครับผมเซตเอ็กหัวแตกที่จะสร้างห้องเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะครับเป็นพรุ่งนี้ ใครที่ทำช่อง youtube บ้างครับผมใครทำช่อง youtube บ้างอะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ยดูช่องเอฟเอฟนอยนี่เหรอครับผมใช่ช่องนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไ,ใชไหนนี่เหรอนี่เหรอ ไม่ใช่นะไม่น,น่าใช่นะไม่น่าใช่บ๊ายบายครับโอเคครับเจอกันพรุ oh. ่งน ja. mm ี้นะฮะบ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้เนาะลาตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนครับผมอ้าวยอยอะเยอะเยอะเยอะยอะเยอยอยอะอ้าวเพลงมาสิมาโอเคพรุ่งนี้เจอกันครับบบ๊ายไป b y ายบ bye ไาย y e ไปดีครับสวัสดีครับ Yeah Niggas a talk down just to look up getting warm when I, I cook that's up that's George Forman cut a nigga Word decline like a chef oh, Niggas to talk that's down just to look up that's Wasn't that's ready that's when I pushed up Stood steady with my chest up 6'3 check I just been pulling off strings I ain't rushing And dance sure so I ain't pick up my that's dribble two, five, Ay, I stand pointed all time when oh. I pass and my nigga shoot out a dribble the Ay, Ay, the Niggas a rush to the light in the dark at the night now you caught in the middle I be a thief in the night I just passed by that bitch now she playin' the fiddle the keys, the code of the safe, they never been safe I know some niggas who ored the faithful, really ain't never been faithful. I know some villains and fiends, and I got some foes that keepin' they space though. Who the fuck told us my boy could pop out the band, start making them waves though? Hey, love when they talk on my back. Imagine me giving them that. If I give them half of my plate, they be like this is platter, but it's just a snack. Working, uh, I working out I work. And I work. Uh, business aside from the rap. Uh, niggas make way to the game, get adjusted to fame just to fall off the mat. Talk down, just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill a nigga. Work the client like a chef. Niggas are talk down, just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up.